สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิคครับ วันนี้อยู่กับทีมงานผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่างครับ อยู่กันที่บ้านใหม่ครับ กำลังขุดลอกสระเก่า อยู่กับเจ้าซานี่เหมือนเดิมสองคันนู้นอยู่ไกลๆกันหนึ่ง เอามาลงสองคันเลยครับ บึ๊บ มิดบุงกี ขุดเอาดินแข็งรองครับ กำลังทำที่ยืนเพื่อตักโคลนขึ้น ขับโดยจานก้อน เอาลองมาให้มันยุบ กำลังทำแต่งฐานยืนก่อน ท่านผู้ชมครับ สระเก่าครับ แต่งฐานยืนใหม่ เอาดินแข็งปู เอาละครับดึงตัวเองขึ้นแล้ว ตูดเกือบจ้ำดินครับ ตักอุ้มใหญ่ๆเลยครับ อุ้มแบบใหญ่ๆไปเลย สองคันครับวันนี้คันหนึ่งตักดินงานซอย คันหนึ่งมาหาลอกสระ เอามากองไว้อยู่บ้านใหม่นี่แหละ ทำฐานยืนด้วย กำลังเก๋าฝั่งครับ นี่ตะโกนครับ ลมแรงลมแรง กำลังลูบฝั่ง ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย